สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ Walker ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนจากสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้ก็ร้อน 35 องศานะคะ แต่เราก็มา ว่ายน้ำนะคะ พอดีรอนมาทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ เราก็เลยมาเล่นน้ำเนาะก็ มันร้อนมากนะคะ เราก็เลยเหมือนถือโอกาสนี้มา เล่นน้ำไปเลยนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสเนาะใครเป็นไงมั่งคะทุกคนร้อนไหม ตอนที่เราอยู่กรุงเทพนะคะ อากาศมันไม่ร้อนขนาดนี้นะ แต่พอเรามาอยู่ที่ต่างจังหวัด อุ้ยทำไมอากาศมันร้อน หรือเป็นเพราะว่าตอนที่เราอยู่กรุงเทพอะเราไปทำงานใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยู่ในห้องแอร์ตลอดแล้วพอ เราใช้ชีวิตอยู่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอกลับมาถึงบ้านมันก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้ว มันก็บางทีก็ไม่ต้องเปิดแอร์ด้วยซ้ำไป มันก็แค่พัดลมมันก็อยู่ได้แล้ว แต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ข้างนอกร้อนมาก ข้างในบ้านเราไม่ค่อยร้อน เพราะเราใช้ อิฐนะคะ มวลเบาเนาะมันก็จะช่วยไม่ให้ร้อนเท่าไหร่ แล้วร้อนก็คือปูที่เป็นเหมือนแผ่น ป้องกันความร้อนนะคะ ยิ่งทำให้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อยู่ในบ้านนะเย็นสบายนะคะ แต่ว่าออกมาข้างนอกที่เป็นเหมือนแบบว่ามุมข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะร้อนเนาะ เราก็เลยเหมือน มาอยู่ด้วยกันกับรอนดีกว่าที่สระว่ายน้ำนะ มันก็ร้อนนะคะ วันนี้เพราะว่ามันอากาศร้อนเนาะ ก็นั่นแหละแดดก็ร้อน แต่ว่าเราก็ ใส่สเปรย์ใส่ครีมกันแดดมาให้มันแน่น ๆ ไปเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เอาให้มันอยู่ไปเลยนะ ก็นั่นแหละวันนี้ก็มา ว่ายน้ำกัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง การไปเดท ใครที่กำลังจะมีเดทนะคะ ทุกคน การไปเดทกับผู้ชายที่มีกลิ่นปากคุณจัดการยังไงนะคะ <laughs> มีไหม <laughs> ก็นั่นแหละ ถามว่าเราเคยไปเดทกับผู้ชายที่มีกลิ่นปากไหม ไม่เคยนะคะ ทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่า หรือว่ามันไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนั้น แต่ว่าไปเวลาไปมันก็ต้องเวลาคุยมันก็ต้องใกล้ชิดกันอยู่แล้ว หรือว่าเวลาไปดูหนังไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องใกล้ชิดกันอยู่แล้วเนาะก็คือมันไม่มีแบบว่ากลิ่นปากผู้ชายที่เราไปเดทนะ แต่เราจะเคยไปเดทกับผู้ชายที่ดูดบุหรี่คนหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีกลิ่นบุหรี่ทั้งตัวเลย ซึ่งเราไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะ เราถามเขาว่าเขาดูดบุหรี่หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่ดูดนะคะ ทุกคน แต่โอ้โห พอมาเจอตัวจริงดูดจัดมาก แล้วก็ มันน่ารำคาญเวลาไปกับคนที่ดูดบุหรี่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะเหมือนแบบ ชั่วโมงหนึ่งเดินห้างอย่างเงี้ยเขาก็อยากออกไปดูดบุหรี่แล้ว เราก็ต้องหาพื้นที่แบบว่า ให้เขาสามารถออกไปดูดบุหรี่ได้แล้วเราก็ต้องมายืนรอนะคะ ทุกคนแล้วก็ เราเห็นบางคนที่เป็นเหมือนพื้นที่ดูดบุหรี่ใช่ไหมคะผู้ชายเขาไปดูดบุหรี่แล้วผู้หญิงก็ตามไปแล้วก็ไปอยู่ด้วยไปนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยไปเหมือนยืนคุยอะไรเงี้ย เราไม่เอาค่ะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ มันต้องไปแบบเธอดูดเอา กลิ่นบุหรี่ไปคนเดียวไม่ต้องมาเผยแผ่เราไม่ต้องมาเผยแพร่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นบุหรี่มันเหม็นมากนะคะ ทุกคนก็คือเราน่ะ ได้กลิ่นบุหรี่ก็คือเราจะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคสำหรับใครที่ดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนในโปรไฟล์ของเราก็คือไม่เลือกผู้ชายที่ดูดบุหรี่ด้วยเนาะก็นั่นแหละพอดีน้องคนนึง เขามีประสบการณ์การเดทกับผู้ชายที่มีกลิ่นปากนะคะ ทุกคนเขาก็ คุยกันได้ไม่นานนะคะ ผู้ชายก็อาศัยอยู่ที่ไทยเนาะ แล้วเขาก็เลยเหมือนมีการนัดเดทกันเนาะแล้วพอนัดเดทกันก็ไปเดทที่ เขาเรียกว่าอะไรตลาดนัดรถไฟเนาะก็คือพอไปที่ตลาดนัดรถไฟแล้วเขาก็เหมือนแบบ พอผู้ชายพูดหรือว่าคุยเขาก็น้องเขาก็รู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้ชายมีกลิ่นปาก แต่ว่าคือมันไม่ได้จังๆไง พอทีนี้พอนั่งรถไฟ นะคะ ทุกคนมันต้องใกล้ชิดเนี่ย นั่งรถไฟ แล้วก็ยืนเนาะมันต้องหันหน้าเข้าหากันหน้าก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะใกล้ชิดแล้วผู้ชายพูดออกมาแบบ กลิ่นปากแบบมันลมมาคุมากน้องบอกอย่างนี้นะแล้วพอทีนี้น้องก็เลยรู้สึกเหมือนเขาก็ถามว่าเป็นยังไงมั่งเราต้องลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องก็รู้สึกแบบกลิ่นแบบรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยน้องก็โอเคแบบรู้สึกแบบกลั้นหายใจตอนที่อยู่กับเขาแล้วพอทีนี้ไปถึงตลาดนัดรถไฟเนาะ ก็นั่นแหละผู้ชายก็ไปถูกตาต้องใจเสื้อตัวหนึ่ง ก็ไปลองเสื้อเนาะเพราะเราเป็นเหมือนทำเป็นแฟนเวลาไปเดทก็เหมือน feel แฟนเนาะก็ผู้หญิงก็เหมือนไปเอ้ยผู้ชายลองเสื้อผู้ชายก็ถามว่า เป็นไงตัวนี้เหมาะกับฉันไหมเธอดูให้หน่อย ทีนี้กลิ่นเหม็นแรงมากนะคะเพราะต้องหันหน้าแบบว่าไปช่วยดูเสื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็บอกนะแล้วก็ทีนี้ พอทีนี้น้องก็เลยแบบมีน้ำเปล่า น้องก็ยื่นให้ผู้ชายดื่มเอ้ยอาจจะเป็นเหมือนอุ้ยแบบผู้ชายยังไม่ดื่มน้ำมันก็เลยเหมือนแบบว่ากลิ่นมันแรง พอผู้ชายดื่มน้ำเข้าไป ก็คือ กลิ่นก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสงสารน้องมากเลยน้องก็เลยแบบว่า ทำยังไงดี น้องอ่ะเป็นไปเดทใช่ไหมคะเวลาเราไปเดทเราก็จะพกลูกอมพกอะไรที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบสเปรย์ระงับกลิ่นอะไรเงี้ยน้องก็พกลูกอมไปค่ะ ทุกคนแล้วทีนี้พอพกลูกอมไป สักพักหนึ่ง เลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วน้องก็เหมือนไม่ใช่ว่าให้ทันทีนะคะ น้องก็เลยทำท่าทำทางเหมือนเอ้ยเอาลูกอมขึ้นมาดม มากิน แล้วก็แบ่งให้ผู้ชายว่า เออเอาลูกอมไปจะได้เหมือนเวลาพูดจะได้ไม่กลิ่นแรงเนาะแล้วผู้ชายปฏิเสธลูกอม ผู้ชายบอกว่า เขาไม่ชอบกินอะไรแบบ candy หวานๆเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็เลยบอกกินหน่อยเถอะกินหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย เธอลองดูอันนี้มันอร่อยมันรสชาติดี เธอจะแบบว่ามันไม่ใช่ candy มันจะเป็นเหมือนแบบว่ามิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ โฆษณาไปเนาะผู้ชายก็บอกว่าไม่ ไม่ไม่อยาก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 กินอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยบอกว่า you ลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็พยายามเนาะ เออคือเหมือนพอจบไปแล้ว สักพักหนึ่งไปกินข้าว น้องรู้สึกว่าตอนไปกินข้าวใช่ไหมคะเขาก็เหมือนสั่งกับข้าวมากินด้วยกัน น้องรู้สึกเหมือนไม่อยากกินข้าวกับผู้ชายนะคะ ทุกคนแล้วน้องพอกินข้าวกินอะไรเสร็จก็ไปนั่ง ดื่มไปนั่ง drink กันอะไรอย่างเงี้ยคือพอดื่มพอ drink ก็คือมันแอลกอฮอล์มันก็เข้าไปในร่างกายมันก็ช่วยทำให้เหมือนผู้ชายคนนั้นอะ กลิ่นปากไม่มีเท่าไหร่นะคะ ก็อันนั้นแหละค่ะทุกคนก็ช่วยได้เยอะเลย <laughs> พอดื่มแอลกอฮอล์นะคะ น้องก็บอกว่าโชคดีที่แอลกอฮอล์ช่วยชีวิตน้องไว้นะคะ ทุกคนน้องก็เลยว่า ถ้าเกิดเหมือนมันอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดผู้ชายปฏิเสธลูกอมเราพยายาม คือเราพยายามแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่าผู้ชายก็ยังปฏิเสธอยู่ ก็คือจะทำยังไง ก็ต้องทนนะคะ ทุกคนจนกว่าจะเสร็จการเดทนะคะ ว่ามันยังไงเนาะก็อย่างน้องนี่แหละก็พาไปดื่มไปเลย เพราะว่ามันจะได้เหมือน ขจัดกลิ่นปากออก แล้วก็เป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ก็ยังดีกว่ากลิ่นปากนะคะ ทุกคนนี่แหละถ้าเกิดเหมือนเราไปเดทใช่ไหมคะเราต้องทำความสะอาดปากผมจักรลงจักแร้กลิ่นเท้ากลิ่นเต่ากลิ่นอะไรพวกนี้ก็คืออย่าให้มีเลยนะคะทุกคนเพราะว่าขนาดผู้หญิงเวลา <laughs> ไปเดทกับผู้ชายแล้ว เรายังเอาประสบการณ์การเดทแบบเนี้ยมาเล่าให้กันฟัง แล้วคุณคิดว่าผู้ชายจะไม่มีเพจแบบนี้แล้วก็เอามาเล่าให้แบบว่าฝรั่งด้วยกันฟังเป็นเรื่องโจ๊กของเขาเหรอคะเพราะว่าทุกคนคะก็อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดไปเดทอ่ะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนก็คืองดของเหม็นของ ของอะไรที่มันเหม็นๆผักสามเหม็นชะอม หอม กระเทียม อะไรพวกนี้ก็คือให้งดไปเลยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ เราก็งดไปเลยเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะมีเดทเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็จะไม่กินอะไรที่มันเหม็นเลยนะคะ แล้วก็ เราจะกินในนั้นด้วยค่ะไวตามิลเอ้ยหรือก็นมเปรี้ยวอะค่ะแล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็สับปะรดนะคะ ทุกคนมันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ กินไปค่ะเพื่อเหตุฉุกเฉินนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็เอาประสบการณ์การไปเดทกับผู้ชายที่มีกลิ่นให้ทุกคนฟังนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ใครมีประสบการณ์ขำๆตลกๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye ค่ะ
เบสเป๊ป say goodbye
Bye bye. Bye bye.
bye bye สวัสดีค่ะ
<laughs>